โค้ชหระมองว่าเวียดนามเนี่ยดูแล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่น่ากลัว มากกว่าทีมอื่นนะครับในอาเซียน แต่ว่าเขาก็มองว่าประมาททางมาเลประมาทอินโดไม่ได้นะ ก็ต้องมาดูกันนะครับ เพราะว่านัดแรกเนี่ยทีมชาติไทยจะเจอกับสิงคโปร์วันที่ สามสิบ เมษายน แล้วก็มาเลเซียวันที่ หก พฤษภาคมแล้วก็วันที่ แปด เจอกับสปปลาว แล้วก็นัดสุดท้ายก็จะเจอกับเวียดนามนะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม คราวนี้สนามแข่งขันเนี่ย Prince Stadium ก็เป็นสนามของทีมวิสาขา เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าสนามของวิสาขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็สภาพอยู่ในเป็นหญ้าจริงนะครับ แล้วก็สภาพสนามค่อนข้างดีเลย ก็ต้องมาดูว่าวันแข่งขันจริงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่โค้ชหระบอกมาก็คือคิดว่าทุกทีมเนี่ยจากที่เขาสเกลมาแล้วก็วางแผนดูการวิเคราะห์มาเนี่ยทุกทีมที่เจอกับไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซีย ลาว หรือว่าเวียดนาม ใช้วิธีการเล่นก็คือการ press